สวัสดีเพื่อนๆชาว LINE เกมเศรษฐีและชาวช่อง Tanarot Channel กันทุกคนกันด้วยนะคะวันนี้ก็จะมารีวิวเล่นตัวละครที่เคยทำแล้วก็เคยรีวิวไปแล้วในรอบหนึ่งนะก็ตำนานฮอรัสนั่นเองแต่ว่าเป็นเวอร์ชันร่างแรกนะต้องขออภัยจริงๆที่ฉันไม่ได้ทำร่างที่2เนื่องจากฉันมองว่าตัวละครร่างที่2เก่งไหมเก่งเก่งโคตรๆเลยแต่ว่ามันทำให้ฉันไม่อยากทำก็เพราะว่าตัวละครที่มีอยู่แล้วก็คือตำนานฮุนกับตัวละครแซนดี้นะฉันมองว่าตัวละครแซนดี้ก็ยังเล่นได้อยู่ถ้าเจอกับตัวละครหุ่นนะแล้วก็หุ่นไม่ใช่ แซนดี้ก็ยังเล่นได้อยู่ถ้าเจอกับตัวละครใหม่นะแล้วก็หุ่น ก็แก้ทางกับตัวละครใหม่สุดๆ <laughs> แบบสุดๆไปเลยทุกคนฉันก็เลยไม่ได้ทำตัวละครใหม่นะต้องขออภัยที่ไม่ได้รีวิวตัวใหม่ให้ดูแต่ว่าก็จะเล่นตัวละครเก่าให้ดูแล้วกันนะอ่ะก็ มาดูความสามารถกับตัวละครเก่ากันดีกว่านะว่าแตกต่างจากตัวละครใหม่มากน้อยแค่ไหนอ่ะ skill แรกเลยก็คือ หอกทะเลทรายนะอันนี้เหมือนกันแล้วก็ป้องกันบังคับเคลื่อนย้ายนักอัญเชิญเหมือนกันนะแต่แตกต่างกันที่เปอร์เซ็นต์นะ แตกต่างจากเวอร์ชันใหม่ 5% นะไอเวอร์ชันใหม่อ่ะเป็น 85 กับ 55 นะส่วนอันนี้เป็น 80 กับ 50 นะก็แตกต่างกันที่เปอร์เซ็นต์ก็ต้องเข้าใจด้วยว่าเป็นเวอร์ชันเก่านะทุกคนอ่ะแล้วก็มี อันเนี้ย skill เนี้ย แตกต่างกันเวอร์ก็คือโอกาส 60% ยกเลิก skill ผนึกการเคลื่อนย้ายนะถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่อ่ะจะเป็น skill ป้องกันขโมย marble ซึ่งป้องกันขโมย marble ดีกว่าแบบดีดีดีกว่ามากๆเลยทุกคนมันจำเป็นในการใช้มากกว่านะ อ่ะแล้วก็ skill ต่อไปเลยก็คือ skill ที่2คือสลายสี2นะเปอร์เซ็นต์ 85% เท่ากันเลยนะทั้งเวอร์ชันใหม่และเวอร์ชันเก่าแล้วก็มีตกพื้นที่สลายสีแล้วก็ skill ต่อออกต่อทุกคน 80% เหมือนกันนะแล้วก็ skill ที่เริ่มแตกต่างกันแล้วก็คือ <laughs> สาบหุ่นกระบอกอันนี้ร่างเนี้ยมันเป็นสาบหุ่นกระบอกแบบ pure ๆเลยแต่ถ้าเป็นร่างใหม่อ่ะจะมีความสามารถลบล้างสิ่งติดตั้งและสิ่งอัญเชิญอยู่นะซึ่งร่างใหม่ดีกว่าอีกแล้ว อ่ะแล้วก็อันต่อไปก็คือ อะไรนะโซ่ตรวนพายุทรายโซ่ตรวนพายุทรายอันเนี้ยมัน 65% นะทุกคนถ้าเป็นร่างใหม่อ่ะเป็น 70% แล้วก็แตกต่างตรงที่ว่าพายุทรายของร่างเก่าอ่ะร่างนี้นะร่างแรกอ่ะมันจะโดนเนรเทศแต่ถ้าเป็นร่างใหม่นะจะไม่โดนเนรเทศนะทุกคนใช่ย้ำอีกถึงรอบไม่โดนเนรเทศนะร่างใหม่เป็นแบบ แซนดี้เป็นพายุทรายแบบแซนดี้แต่อันนี้เป็นแบบฮารายองนะทุกคนแล้วก็ costume นะ costume ของอันนี้มันเป็นแบบว่า กระโดดไปสร้าง landmark ตรงไหนก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็น ร่างใหม่ก็จะเป็นเคลื่อนที่แม่เหล็กไฟฟ้านะคล้ายๆกันอยู่คล้ายๆกันอยู่นะโอเคก็จี้เซตที่ใส่ก็ประมาณนี้ทุกคนก็บอร์ดกับดักเพชรก็จะที่ใส่อันนี้มาก็เพราะว่ามีป้องกันขโมย marble นะเนื่องจากตัวละครไม่มีป้องกันขโมย marble ก็เลยต้องใส่มาเองนะแล้วก็หมวกโล่ซูเปอร์ตัวละครนี้ก็ไม่มีโล่ซูเปอร์ก็ต้องใส่มาเองเหมือนกันแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเกาะลอยฟ้าหลุมดำเอามาดักเนรเทศทุกคนเอามาดักเนรเทศโดยเฉพาะเลยนะแล้วก็อันสุดท้ายก็คือ อุปกรณ์เขียนแบบราชาที่ถูกในเทศนะ เอามาในประเทศนั่นเองนะทุกคนอ่ะจี้เซ็ตก็ประมาณนี้นะทุกคน อ่ะฉันก็จะรีวิวในโหมด แชมเปี้ยนลีกเลยละกันนะ ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือจะร่วงด้วย ก็เล่นสักเกม2เกมแล้วกันนะ กับ ตำนานฮอรัสอ่ะเซตนี้นะ ก็ไปกันเลยดีกว่าปะปูวะ เกมแรกมาเจอกับฮันเตอร์พินว้ายฮันเตอร์พินนะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ก็ ตัวละครนางค่อนข้างที่จะเก่งนะ เอาดีๆ เอาดีๆ
และเล่นเป็นคนที่สอง
อ่ะแต่เราโชคดีที่เป็นคนที่2นะ เราก็มีโอกาสโจมตีเขาได้อยู่
ยินดีต้อนรับสู่ LINE เกมเศรษฐี
เรามีการวิกนะ 70% จากหมวก ก็หวังว่าเราจะโจมตีเขาได้ละกัน ตัวละครฮอรัสร่างแรกอ่ะ มันค่อนข้างที่จะบางมาก บาง ถึงแม้จะมีป้องกันการเคลื่อนย้ายนักอัญเชิญก็จริง แต่ว่าไม่มีป้องกันคาร์บอนมาเบิลไงในตัว ถือว่าบางเลยนะ ถ้าโดนทำลายมาเบิลไปทีอ่ะ ก็ไม่มีเงินไปสลายสี
การได้มาสำเร็จ
จบ ต้ม <laughs> เพราะฉะนั้นไปทำร่างใหม่ดีกว่านะ ถ้าคนจะเล่นตัวละครฮอรัสอ่ะทุกคน
2
อ่ะเขาเบิ้ล2ไปแล้ว เราจะชนะได้ไหมหนอ
การได้มาสำเร็จ
น่าจะได้อยู่แหละนะ มังนะ <laughs> ไม่ขอฟันธง 100% นะ อ่ะเขามีในประเทศด้วยแฮะ ก็อย่างที่บอกไปนะว่าร่างเนี้ยติดในประเทศนะทุกคน ไปตรงนู้นแล้วนะ ยังไม่จบอีกเหรอ
การได้มาสำเร็จ
ถอยต่ออีกเลิศเกินคุณพี่ อ่ะให้ดูโมเดลชัดๆนะ นี่โมเดลเป็นไงบ้าง
3
หล่อเท่ ร่าง costume ร่างแรกก็หล่อเท่เหมือนกันนะเนี่ย มันไม่ใช่ร่าง original อ่ะ
การได้มาสำเร็จ
เรากระโดดไปเลยก็ได้นะ กระโดดไปที่ตรงนี้ก็ได้นะ นี่แน่หนึ่งแมตช์
การได้มาสำเร็จ
แล้วก็กระโดดไปหาเขาปลาหอกนะ แล้วก็ ขโมยเมืองเป็นของเรานะทุกคน ชึบ พายุทรายไปเลยก็ได้นะ เพราะว่าเราวางอะไรดักไว้แล้ว ถ้าจะเล่นร่างแรกต้องมี จี้ดัก เกาะรางด้วยนะทุกคน วางไว้ตรงนี้แล้วกันนะ ชึบ เบิ้ล2ไปเลย1แมตช์หล่อเท่สวย
2
นี่แน่สาบไหม ไม่สาบ ชึบพายุทรายออกนะ ออกดีนะ แต่ว่าโซ่ตรวนที่ไม่ติดขาเขา เพราะว่าโซ่ตรวนสามารถป้องกันได้ด้วย ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะทุกคน ชึบ เฉพาะความสามารถโซ่ตรวนนะ วางไว้ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็
แล้ว
เบิ้ล2ต่อ
2
ฮอรัสนี่มันโจมตีหนักเหมือนกันนะ ชืบไปเลย สาบออกเลิศเกินเขามีโอกาสขีดสูงนะ โซ่ตรวนมา นี่แน่ บัวบัว
ขโมยสำเร็จ
ดึงมา 1แมตช์นะถ้าใครมี ความสามารถกุหลาบเอามาใส่ด้วยก็ดีเหมือนกันนะแต่เราไม่มี <laughs> นี่อ่ะทุกคน เราไม่มีตัดนางฟ้าเฮือเฮือเฮือ12ไปก่อนเลยละกัน
12
ดึงก็ให้ ปึ้ง อันนี้ละกันนะแล้วก็ กันเขาทอยเบิ้ล2ถอยหลังละกัน โซ่ตวน ชืบ
ขโมยสำเร็จ
ต้องกู้แล้วแหละ
ยอด
ว้ายเขามีเงินเลยสวยแล้วทุกคนสวยแล้วอันนี้คือสวยแล้วนะเพราะเขาสามารถเบิ้ล2เบิ้ล2จบได้ โอเคเขาไม่เบิ้ลถือว่าเลิศถือว่าเลิศ <laughs> น่ากลัวมาก อ่ะคอสตูมจะติดไหม สลายสีอีก
การได้มาสำเร็จ
โอ้โหพี่ใจะเย็นทอยเต่าต่ออีกโอ้โหคุณพี่ใจะเย็น <laughs> ใจะเย็นแล้วค่ะพี่ การสลายสี2ของเราอ่ะจะเป็นการสลายสีแบบว่า สลายไปเลยจะไม่มีใครได้เป็นเจ้าของนะจนกว่าจะมีคนมาตกนะทุกคนแต่ถ้าเป็นของสลายสีของ Hunter Prince หรือว่าตัวละครอย่าง ฮิลดา
ได้มาสำเร็จ
เขาก็จะเป็นเมืองของเขาตาม จำนวนการทอยนะทุกคน ซื้อทอย12ถอยหลังไปก่อนละกันนะ
12
ไป คอตัวไม่ติดไม่เป็นไรชืบ
ตาฉันแล้ว
โอ้เบิ้ล2ใหม่ สวย
2
แปนต้องติดแล้วไปลูก ปั้ว
การได้มาสำเร็จ
หอกทะเลทรายไป1แมตช์ แล้วก็ วางไว้ไหนดี วางไว้ไหนดีวางไว้นี่แล้วกัน อ่ะพายุทรายมาแบบแกล้งๆมานี่เลยมาน่าจือ
ขโมย
นี่แน่น่าจะติด100 ล้านเปอร์เซ็นต์แล้วประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนเกมแรกผ่านไปด้วยความง่ายดายเราได้เล่นคนที่2นี่แหละแล้วก็ไม่ใช่เจอแล้วเราก็ไม่ได้เจอตัวล้มด้วยนะก็เลยชนะมาได้อ่ะก็ ไปในเกมถัดไปกันเลยดีกว่า ปัว มาในเกมถัดไปเจอกับตัวละครแซนดี้โอ้ตายแล้ว
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
<laughs> ตายแล้วมีคอสตูมด้วยน่ากลัวมาก น่ากลัวสุดๆไม่มีสลายก็จริงนะ แต่ว่าเขามีขโมยมาเบิ้ลไง
ได้เล่นเป็นคนที่
โอ้ได้คนที่2เราอาจจะรอดก็ได้เราอาจจะชนะก็ได้นะ
ยินดี เรื่อง เกมเศรษฐี
ถ้าเราได้เรื่องคนแรกแล้วโดนขโมยมาเบิ้ลล่ะเราไม่รอดแน่ๆนะทุกคนเราไม่รอดแน่ๆ แสนดีแสนใจ ทอยไปเลยครับพี่
12
12จริงๆร่างแรกอ่ะ มันก็จะเหมือนแบบว่า ถ้าเป็นแบบต้นฉบับในเกาหลีนะทุกคน พายุทรายก็จะเหมือนกับแซนดี้เลยทุกคน แล้วก็มีป้องกันขโมยมาเบิ้ลนะ
2
เหมือนกับร่างใหม่อะทุกคนเหมือนกับร่างใหม่อะแต่ว่า <laughs> เซิร์ฟไทยมันกักไงแล้วก็ทำเวอร์ชันที่2ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเกมจะทำทำไม เอาเข้าไป อ๋อเข้าใจแล้วเมื่อกี้ยังบอกว่าไม่เข้าใจอยู่เลยว่าเกมจะทำทำไมเข้าใจแล้วเข้าใจก็เพราะว่าเกมมันจะทำย้อมสียังไงล่ะนี่ไงแก้ทางนะคือไปยืนอยู่ตรงนี้นะคน12ไปเลยเหรอเท่ ไปยืนอยู่บนพื้นที่หัวมุมหรือพื้นที่พิเศษอ่ะมันจะทำให้ไม่โดนหอกทะเลทรายนะ
12 ตาฉันแล้ว
เบิร์น2โอเค
2
ดืบเขาให้ โซ่ตวน
มาสำเร็จ
อ่ะออกเหรอปกติไม่ออกไม่ใช่เหรอ หรือว่าฉันเข้าใจผิด นี่แน่1แมตช์อ้ายสาบแต่เราไม่มีกุหลาบอะสิประเด็น
ตาฉันแล้ว
ชืบ3
3
สวย เปาะแปะเปาะแปะไปเลยลูก
ขโมยสำเร็จ พิเศษ
1
เลือกฟังก์ชัน
ลงใหม่ <laughs> วางไว้ตรงนี้เหมือนเดิมนะแล้วก็
ชิโย
หา <laughs> ไม่ออกอะไรเลยครับพี่ ไม่เป็นไรมาดูกันนะว่าเขาจะทำไงต่อ12ไปแล้ว
12
อย่างน้อยเขาก็ไม่มีเงินหรอว่าตอนนี้ แต่เขามีแล้ว เขามีแล้ว
12
โอ้ทำลายของเราไปแล้ว ลงแน่ๆเลยรถโซดา ดึงเขาให้ เฮือป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายของเราไม่ออกนะ น่ากลัวมากน่ากลัวมาก
11
11มาแล้ว
ขโมยสำเร็จ
ขโมยสำเร็จ ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายออกขอบคุณมากขอบคุณมากครับพี่ เฮือเฮือ
ตาฉันแล้ว
โอเคอันนี้ออกเนอะเราก็กระโดดตรงนี้เลยแล้วกัน
มาสำเร็จ
นี่แน่ ชืบชืบ ยึดเมืองเป็นของเรานะแล้วก็วางไว้ตรงนี้แล้วกันนะ พายุทรายมาตรงนี้แล้วกันติดในเทศไม่เป็นไรเพราะเราหล่อเท่อยู่แล้วไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> เพราะเราวางดักไว้แล้ว เบิ้ล2ถอยหลังก็ได้นะจริงๆควรเล่นในแถวนะทุกคน
2
ว้าไปเลย นี่แน่ พายุทรายตัวแซนดี้แซนใจ นี่แน่ทำลายมาเบิ้ล ชึบ
ขโมยสำเร็จ
ชึบ โอ้ถ้ามีกุหลาบด้วยจะดีมากนะเนี่ย
เย้ แล้ว
ถอยไปข้างหลัง7กระโดดไปเลย1แมตช์นี่แน่ ชืบ แล้วก็ พายุทรายก็มาตรงนี้แล้วกันนะบัวเขาให้ วางไว้นี่แล้วกันนะเผื่อเขา12ชึบ
ชิโย
ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ มาดูกันซิว่าเขาจะทำไงต่อเงินเขาก็ไม่มีแต่ว่าก็อย่าประมาท12ขอตุมติดอีกเลิศเกินคุณพี่
12
โอ้แปนไม่ออกโชคดีอยู่โชคดีอยู่
Double 2
2ไปแล้ว โอ้ โอ้
การได้มาสำเร็จ
โล่แตก โอ้ โอ้โล่แตกเลย ยังดีนะที่เขาติดโซ่ตวนโซ่ตวนเนี่ยจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้นะแต่ว่า
Double 12
มีความสามารถ
การได้มาสำเร็จ
อ้าว วางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะแต่ว่าความสามารถอะไรนะ เคลื่อนที่แม่เหล็กไฟฟ้ายังออกได้อยู่นะทุกคน ชืบชืบวางแวะ เบิ้ล2ไปเลยพี่ โซ่ตวนของเราเดี๋ยวก็ดึงเขามาเองแหละ ปัวปัวปัว วางไว้
ตาฉันแล้ว
เอ้าไม่มาได้สักที5กระโดดไปเลย1แมตช์นะ
และเลือกฟังก์ชันพิเศษ
ชืบโซ่ตวนติดไหมแปะ 60%
ชิโย
ไม่ติดเลย โอ้ยบูดเพราะฉะนั้นถ้าใครจะเล่นก็สามารถใส่
8
บัตรเชิญได้นะทุกคน ใส่บัตรเชิญเข้ามาได้นะ
ตาฉัน
<laughs> เพราะไม่งั้นจะเจอเหตุการณ์แบบนี้มัน Amazing เกิน นี่แน่ สาบหุ่นกระบอกติดด้วยนะเลิศเกิน แต่ว่า <laughs> มันไม่มาเลย12ถอยหลังไปก่อนละกันนะ
12
ชืบ พายุทรายอะลูกกว่าจะออกเฮือ <laughs> แทบกระอักเลือด ถ้าไปเจอกับตัวละครอื่นแพ้ไปเลยนะดึงมา
ขโมยสำเร็จ
น่าจะกู้หรือไม่ก็ล้มละลายไปเลยก็ได้นะ หรือเปล่าล้มเลยไหมหรือว่าอะไร เมืองเราแพงมากนะเพราะว่าเรามีลูกกวาด
ตาฉันแล้ว
เขาเลือกที่จะไม่ งั้นก็ จบละพี่ ถ้าพี่จะยื้อขนาดนี้
และเลือกฟังก์ชันพิเศษ
ไม่รอดหรอก นี่แน่ ออกด้วย ก็เคลื่อนที่พายุทรายไปเลย1แมตช์ พัว จบแล้วล่ะพี่มันจบแล้วครับพี
ข่โมยสำเร็จ เย้
อ่ะ ยกเว้นข้ามไปทาง <laughs> หาเขามีด้วยเหรอ เขามีด้วยแฮะ
Double 12
ไม่เป็นไรยังมีโอกาสอยู่ยังมีโอกาสอยู่ หรือเปล่าวะ <laughs> หรือเปล่านะ หลุมดำ อ่ะเบิ้ล2ไปแล้ว ลงไหน ตรงนั้นนะ แซนดี้จะขโมย marble ของเราได้ก็ต่อเมื่อเขามาสร้าง landmark หรือว่าเล่น landmark ในแถวเดียวกับเรานะ แต่ถ้าไม่เล่น landmark เดียวกับเราก็แถวเดียวกับเราก็ไม่สามารถขโมยได้นะ
Double 12
รวมถึงเราด้วยที่ต้องทำลาย marble ของเขาอะทุกคน โล่แตก1แมตช์โล่แตก2แมตช์
ตาฉันแล้ว
กระโดดออกนี่แน่กระโดดมาข้างหน้าเขาเลยแบบหล่อเท่มั่นๆแล้วก็ทำลาย marble ของเขาไปแบบเก๋ๆนี่แน่ นี่แน่ พายุทรายแบบยั่วๆมาตรงนี้เลยละกันตรงนี้เมืองแพง วางไว้ตรงนี้ละกันนะเผื่อเขา
ขโมยสำเร็จ
หยกเป็นข้ามไปทางออกนั่นไง
ขโมยสำเร็จ
ดึง เย่ ก็ยังเก่งอยู่ถ้าได้เล่นเป็นคนที่2เพราะว่า เราได้โจมตีเขาไง <laughs> เย่อ่ะเดี๋ยวของแถมอีกสักเกมนึงแล้วกันนะชืบยังไม่จุใจไปชืบ มาเกมในเกมถัดไปก็เจอกับตัวละครเดทนะทุกคน
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนได้เล่นเป็นคนที่สอง
ว้าตำนานซะด้วย มีบัฟอะไรอ่ะ
ยินดีต้อนรับสู่งานเกมเศรษฐี
โอ้บัตรเชิญ โอ้คนที่2เย่โอกาสชนะยังมีอยู่ถ้าได้คนแรกคือร้องไห้หายได้เลยนะทุกคน ก็ถ้าใครคิดจะทำร่างแรกนะย้ำว่าใครคิดจะทำร่างแรกก็ให้มาเล่นด่านเก่าๆที่สามารถวางอะไรดักไว้ในเกาะรางได้อะนะทุกคนแต่แนะนำให้ไปทำร่าง2เถอะจริงๆอย่าหาทำร่างแรกเลยดีกว่า เอาเบอร์2ไปก่อนเลยละกัน
Double
สวย
2ไม่นะ
ไหมนะ
ยึดเมืองได้แล้ว การไม่มาสำเร็จ
ชืบไปหาเขาพื้นที่เปลวไฟของเขาหายเลยใช่ไหมเห็นไหมทุกคนก็หายไปเลยนะเมื่อกี้
การไม่มาสำเร็จ
วางไว้ตรงนี้ เอาแล้วพี่แกก็แบบ เอาเราไปตรงนั้นได้ไงเอา
ฉันแล้ว
<laughs> มีความงงนิดหน่อยนะคะพี่อ่ะ12ไปก่อน
12
วาไปเลย นี่แน่ ทำลาย marble ติดด้วยแฮะ วางไว้ตรงนี้แล้วกันนะแล้วก็พายุทรายแบบหล่อเท่สาบไหมเอ่ย สาบนะ สวยสวยต้องใช้การนั่นแหละ
เย้ ตาฉันแล้ว
อ่ะแล้วก็ทอยสัก9โอเคได้อยู่วาร์ปไปเลยก็ได้นะเรามีโรคกี่ขั้นขั้นเดียวเองเนอะ
ฟังก์ชันพิเศษ
แย่มาก ดึงก็ให้สาบไหม ไม่สาบ วางไว้ตรงนี้แล้วกันแล้วก็พายุทรายไม่ติดสวยและเขาสามารถโจมตีเราได้ด้วยพื้นที่นะเมื่อ2ถอยหลังแล้วก็โจมตีไปเรื่อยๆแต่เขาเลือกที่ถอย12นะโล่เราแตกแน่ๆนะ เพราะว่า ป้องกันขโมย marble เราไม่มีเอ้ยมีนี่ว่า เอาแล้วป้องกันขโมย marble 35 35ไม่ออกเฮือเฮือเฮือ
เสี่ยงดวง
หา อีเกมเศรษฐี โอเคจบแล้ว โอกาสชนะของฉัน เรามีอยู่นะป้องกันขโมย bubble 35% จบ <laughs> บูด
นะแล้วเชียว
นี่แหละนะ เพราะฉะนั้นไปเล่นร่างที่2ดีกว่า เพราะว่าร่างที่2มีอะไร ป้องกันขโมย bubble <laughs> ทุกคนก็จบไปแล้วนะสำหรับการรีวิวเล่นตัวละครฮอรัสร่างแรกนะ ย้ำว่าเป็นแค่ร่างแรกนะ ไม่ใช่ร่าง2ร่าง2จะเก่งกว่านี้นะอีกนะทุกคน ก็ทุกคนสามารถดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างแล้วก็แบบว่าจะลองตัดสินใจสุ่มตัวละครฮอรัสร่างแรกมาเล่นดูไหมล่ะ <laughs> ก็แนะนำว่าอย่าหาทำละกันนะ ก็สำหรับคลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงแล้วกันนะทุกคน ก็ฝากกดไลค์กับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ จะเป็นการขอบคุณมากๆเลยนะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ก็ ขอให้ทุกคนโชคดีกับ LINE เกมเศรษฐีนะ แล้วก็ใครเล่นตัวละครฮอรัสร่างใหม่แล้วก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะว่าเป็นยังไงกันบ้าง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนโชคดีกับ LINE เกมเศรษฐีนะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย